คุณทำท่าออกกำลังกายที่เน้นช่วงล่าง เข่าแข็งแรง สะโพกแข็งแรง ขาแข็งแรง ถ้าคุณเป็นคนควบคุมเกมอยู่ข้างบน รับรองเลยค่ะ คนอยู่ข้างล่างฟินสุดๆค่ะ การออกกำลังกายสำหรับผู้หญิงมากกว่าแค่ทำให้สวยหุ่นดี แต่ยังมีผลต่อระบบสืบพันธุ์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะคะ ว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันดีต่อสุขภาพ ช่วยให้ตับไตไส้พุงแข็งแรง ช่วยควบคุมน้ำหนักไม่อ้วน สวยแล้วก็หุ่นดี แต่ถ้าแรงจูงใจของการออกกำลังกายนะคะ มีแค่นี้นะคะสำหรับบางคนก็คงจะบอกว่าถ้าอย่างนั้นฉันไม่ออกกำลังกายก็ได้ ฉันก็ไม่ได้อยากจะสวยหุ่นดีไปมากกว่านี้ บางคนก็บอกว่าฉันชอบแบบตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ย แฟนของฉันเนี่ยชอบแบบตุ้ยนุ้ย แก้มป่องๆ หน้าหยิก กอดแล้วอุ่น เพราะฉะนั้นฉันก็ไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายก็ได้ แต่แม่จ๋านะคะ มั่นใจเลยนะคะว่าถ้าผู้หญิงทุกคนนะคะ ฟังคลิปนี้จบนะคะ มันจะเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็จะทำให้คุณเห็นถึงความสำคัญของการออกกำลังกาย แล้วก็รีบลุกขึ้นมาออกกำลังกายเลยค่ะ มันเป็นเพราะว่าการออกกำลังกายสำหรับผู้หญิงแล้ว มันไม่ได้มีประโยชน์แค่ทำให้สุขภาพแข็งแรง ตับไตไส้พุงทำงานดี หรือช่วยในการควบคุมน้ำหนัก ทำให้คุณผอมดูสวยดูหุ่นดีเท่านั้น แต่การออกกำลังกายสำหรับผู้หญิงนั้นมันยังมีผลต่อระบบสืบพันธุ์ของคุณด้วย ระบบสืบพันธุ์นั้นหมายถึงอะไรบ้าง การออกกำลังกายสำคัญต่อระบบสืบพันธุ์ของคุณอย่างไร มาฟังกันค่ะ เอาแบบเข้าประเด็นเลยนะคะ ระบบสืบพันธุ์คืออะไรนะคะ ระบบสืบพันธุ์ก็คืออวัยวะภายในอุ้งเชิงกรานของคุณทั้งหมดนี่แหละค่ะ ระบบสืบพันธุ์คือสิ่งที่ทำให้คุณนะคะ มีประจำเดือน ทำให้คุณสามารถมีลูกได้ แต่มันไม่ได้จบแค่นั้นค่ะ ระบบสืบพันธุ์นะคะมดลูก รังไข่ ช่องคลอด โดยเฉพาะรังไข่นะคะ เป็นที่ในการผลิตฮอร์โมนของผู้หญิง ทำให้คุณนะคะ มีลักษณะหลายๆอย่างของผู้หญิงที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าระบบสืบพันธุ์ของคุณแข็งแรง คุณก็จะมีสุขภาพของผู้หญิงที่แข็งแรงค่ะ อ่า สุขภาพของผู้หญิงที่แข็งแรงนะคะ ได้แก่อะไรบ้าง แน่นอนค่ะ ฮอร์โมนนะคะ มีผลต่อผิวพรรณที่ผ่องใสของคุณความเป็นสาวของคุณ ถ้าคุณยังเป็นเด็กแสดงว่าคุณยังไม่มีฮอร์โมนเพศหญิงมากพอ แต่ถ้าคุณเป็นวัยทองแล้วหมดประจำเดือนไปแล้ว นั่นแสดงว่าคุณหมดฮอร์โมนแล้วค่ะ ช่วงที่สวยที่สุดของผู้หญิงก็คือช่วงที่คุณยังมีฮอร์โมนที่ผลิตมาจากรังไข่นี่แหละค่ะ ฮอร์โมนตัวนั้นก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจน ฮอร์โมนตัวนี้นะคะ จะช่วยให้คุณมีผิวพรรณที่เปล่งปลั่ง ผ่องใส ไม่เหี่ยวไม่ย่น ผิวลื่น ผิวใสนะคะ ผิวเนียน มีผิวที่เด้งเด้งดึงดึงมีเต้านมที่ตึงๆ ผิวตามร่างกายนี่แข็งแรงตึงกระชับ แล้วฮอร์โมนนะคะ ยังเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้คุณสามารถมีลูกได้ ฮอร์โมนนะคะ ช่วยให้คุณมีการตกไข่ที่ปกติ เมื่อคุณตกไข่ปกติ คุณก็สามารถตั้งครรภ์ได้ตามปกติ เมื่อตกไข่ปกติ ประจำเดือนของคุณก็จะมาปกติ และอย่างที่บอกนะคะว่าเมื่อผู้หญิงเป็นวัยทองแล้วขาดฮอร์โมนแล้วมันก็จะทำให้เกิดอาการแก่เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสุขภาพของอวัยวะสืบพันธุ์ของคุณแข็งแรงมันก็จะช่วยชะลอความแก่ของคุณค่ะช่วยให้คุณไม่แก่เร็วไม่เป็นวัยทองก่อนวัยไม่เป็นวัยทองเร็วเกินไปเวลาเป็นวัยทองมันช่างแสนทรมานมีอาการร้อนวูบวาบกระสับกระส่ายนอนไม่ค่อยหลับเหงื่อออกตอนกลางคืนขี้หงุดหงิดอารมณ์เหวี่ยงอารมณ์วีนแต่ถ้าหากว่าคุณออกกำลังกายสม่ำเสมอฮอร์โมนต่างๆในร่างกายของคุณมันจะหลั่งเป็นปกติดีมากขึ้นถึงแม้ว่าคุณจะเป็นวัยทองแล้วก็ตามถ้าคุณฮอร์โมนดีฮอร์โมนหลั่งดีนะคะอาการวัยทองต่างๆเหล่านั้นมันก็จะไม่เกิดขึ้นกับคุณค่ะนะคะนอกจากอารมณ์ต่างๆที่แปรปรวนแล้วการเป็นวัยทองทำให้ผู้หญิงเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดและหัวใจความจำเสื่อมความจำน้อยลงและที่สำคัญก็คือมวลกระดูกลดลงทำให้เกิดภาวะกระดูกพรุนกระดูกบางซึ่งเป็นอันตรายมากถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุพลัดตกหกล้มนิดนึงนะคะคนที่มีภาวะกระดูกพรุนกระดูกบางอาจจะถึงขั้นทุพพลภาพเกิดความพิการได้ถ้าฮอร์โมนต่างๆของคุณหลั่งดีนะคะมันจะช่วยป้องกันภาวะกระดูกพรุนช่วยให้มวลกระดูกแข็งแรงช่วยป้องกันการเกิดภาวะโรคหลอดเลือดและหัวใจช่วยให้สมองคุณทำงานดีขึ้นถึงแม้ว่าคุณจะเป็นวัยทองแล้วก็ตามค่ะและการออกกำลังกายที่สม่ำเสมอนะคะยังช่วยให้คุณกินอิ่มนอนหลับนอนหลับสบายตลอดทั้งคืนและสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาปวดประจำเดือนบ่อยๆการออกกำลังกายช่วยลดอาการปวดประจำเดือนได้ค่ะที่แม่จ๋ากล่าวมาทั้งหมดนะคะทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะคะทำไมการออกกำลังกายมันถึงดีต่อสุขภาพของผู้หญิงขนาดนี้นั่นมันเป็นเพราะว่าการออกกำลังกายนะคะช่วยในการปรับสมดุลฮอร์โมนให้กับผู้หญิงนะคะขอยกตัวอย่างมาสามตัวนะคะตัวที่หนึ่งก็คือโดปามีนค่ะการออกกำลังกายนะคะจะช่วยเพิ่มระดับฮอร์โมนโดปามีนในสมองซึ่งฮอร์โมนตัวนี้จะทำให้คุณรู้สึก happy มีความสุขรู้สึกผ่อนคลายค่ะตัวที่สองก็คือเซโรโทนินฮอร์โมนเซโรโทนินนะคะมีผลต่อการนอนหลับมากๆสำหรับใครนะคะที่มีอาการนอนไม่ค่อยหลับนอนหลับไม่ค่อยสนิทนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าคุณมีฮอร์โมนเซโรโทนินไม่สมดุลค่ะและการออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะจะช่วยให้ร่างกายของคุณผลิตฮอร์โมนเซโรโทนินออกมาค่ะช่วยให้คุณหลับสบายตลอดทั้งคืนและเซโรโทนินนะคะยังช่วยให้คุณมีอารมณ์ดีแล้วก็ช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารด้วยค่ะและตัวที่สามก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนซึ่งฮอร์โมนตัวนี้นะคะเป็นฮอร์โมนที่สำคัญมากสำหรับระบบสืบพันธุ์ของคุณค่ะแล้วก็สำคัญมากสำหรับลักษณะการเป็นผู้หญิงของคุณผิวพรรณที่ละเอียดเต้านมที่เต่งตึงนะคะอันนี้คือฮอร์โมนเอสโตรเจนมีผลค่ะการออกกำลังกายนะคะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนเอสโตรเจนได้ดีมากขึ้นค่ะช่วยในการตกไข่ช่วยในการมีประจำเดือนช่วยให้คุณสามารถมีลูกง่ายมีลักษณะต่างๆของการเป็นผู้หญิงมีผิวพรรณที่เปล่งปลั่งเรียบเนียนผ่องใส และฮอร์โมนตัวนี้ยังมีความสำคัญในการช่วยดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่กระดูก ป้องกันการเกิดภาวะกระดูกพรุนกระดูกบาง แล้วยังช่วยให้คุณนะคะ เป็นสาวไปนานๆ ไม่แก่เร็ว ไม่เป็นวัยทองก่อนวัย ถ้าหากคุณนะคะ ออกกำลังกายเป็นประจำ สม่ำเสมอ ไม่มากไป ไม่น้อยไป อย่างน้อยวันละ สามสิบ นาทีขึ้นไป อาทิตย์ละสัก สามถึงสี่ ครั้งนะคะ คุณจะสังเกตเลยว่า รูปร่างของคุณจะดีขึ้น ผิวพรรณของคุณจะเปล่งปลั่งผ่องใสมากขึ้น มีน้ำมีนวล ประจำเดือนจะมาสม่ำเสมอ นอนหลับพักผ่อนได้ดีนะคะ หลับได้สนิท กินอาหารได้อย่างอร่อย มีความสุข แล้วก็เป็นคนอารมณ์ดีค่ะ แต่ย้ำนะคะว่าต้องเป็นการออกกำลังกายที่สม่ำเสมอ ไม่น้อยไป แล้วก็ไม่มากไปค่ะ และอีกข้อหนึ่งนะคะ ที่เป็นประโยชน์สุดยอดของการออกกำลังกายสำหรับผู้หญิง นั่นก็คือมันจะช่วยให้ร่างกายของคุณนั้นฟิต เฟิร์ม กระชับ คุณจะมีความอึดความทนมากขึ้น อันเนี้ยมันสำคัญยังไง มันสำคัญต่อระบบสืบพันธุ์ของคุณมากๆเลยค่ะ ระบบสืบพันธุ์อันนี้มีไว้ทำไมคะ ก็มีไว้เพื่อนั่นแหละค่ะ กิจกรรมนั่นแหละค่ะ ถ้าหากว่าคุณออกกำลังกายจนร่างกายของคุณฟิตกระชับเฟิร์ม มีความอึด มีความทน ลองจินตนาการดูนะคะ เวลาคุณขึ้นสังเวียนรัก คุณก็จะทำได้นานขึ้น อึดมากขึ้น ทนมากขึ้น กล้ามเนื้อต่างๆ ฟิตกระชับมากขึ้น ดูว่ามันจะฟินขนาดไหน
Okay. Yeah.
โดยเฉพาะสาวๆคนไหนที่ชอบเป็นคนควบคุมเกม ชอบเป็นคนอยู่ข้างบนนะคะ ถ้าหากว่าคุณทำท่าออกกำลังกายที่เน้นช่วงล่าง ช่วยให้ช่วงล่างของคุณแข็งแรง เข่าแข็งแรง สะโพกแข็งแรง ขาแข็งแรง ถ้าคุณเป็นคนควบคุมเกมอยู่ข้างบน รับรองเลยค่ะ คนอยู่ข้างล่างฟินสุดๆค่ะ
Okay. Yeah.
เขาจะอึ้งทึ่งไปเลยนะคะว่า เฮ้ย ทำไมเธอเก่งขนาดนี้ ก็แน่นอนสิ ฉันออกกำลังกายเป็นประจำ ช่วงล่างฉันแข็งแรง เครื่องฟิต เครื่อง สามพัน เทอร์โบไปเลยค่ะ ถ้าสาวๆคนไหนสนใจนะคะ อยากจะออกกำลังกายให้ช่วงล่างฟิตกระชับเฟิร์ม มีความทน มีความแข็งแรง จนคนอยู่ข้างล่างเนี่ยต้องทึ่งไปเลยนะคะ ก็ให้เน้นการออกกำลังกายที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขนขาค่ะ เช่น ท่าสควอต ท่าย่อขา โหนบาร์ วิดพื้น หรือจะเป็นท่าคลันช์ก็ได้นะคะ ท่าต่างๆเหล่านี้จะทำให้กล้ามเนื้อ core body นะคะ กล้ามเนื้อแกนกลางเนี่ยแข็งแรง ช่วยให้แขนขาแข็งแรง เมื่อแขนขาแข็งแรง ช่วงล่างแข็งแรงนะคะ ขึ้นสังเวียนรักเมื่อไหร่ คุณพาเขาขึ้นสวรรค์ได้เลยค่ะ คุณพาเขาขึ้นสวรรค์ได้เลยค่ะ
Okay. Yeah.
สำหรับสาวๆที่อายุมากกว่า สามสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ อันนี้ยิ่งต้องควรจะออกกำลังกายเลยค่ะ เพราะว่าร่างกายของคุณเริ่มเปลี่ยนแปลงนะคะ ระบบกล้ามเนื้อ ระบบกระดูก แล้วก็ฮอร์โมนต่างๆ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ฮอร์โมนที่สำคัญต่อการซ่อมแซม แล้วก็เสริมสร้างร่างกายอย่างเช่น growth hormone แล้วก็ฮอร์โมนที่ช่วยให้ร่างกายนะคะมีการตื่นตัวอย่างเช่นเทสโทสเตอโรนก็จะมีระดับลดลงนะคะแล้วก็ยังมีฮอร์โมนที่ช่วยในการเผาผลาญช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลเช่นอินซูลินแล้วก็ไทรอยด์ฮอร์โมนนะคะมันจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงวัยนี้ยิ่งต้องให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายค่ะเพราะจะช่วยให้ฮอร์โมนต่างๆนั้นหลั่งกลับมาเป็นปกติมากขึ้นนะคะช่วยชะลออาการแก่ก่อนวัยค่ะการออกกำลังกายจึงสำคัญแต่ก็ต้องเลือกการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับวัยนะคะการออกกำลังกายแบบ cardio exercise เพียงอย่างเดียวนะคะแบบแรงๆเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ ให้เน้นไปที่การทำ weight training ร่วมด้วยเพราะการ weight training นะคะจะช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้มีมากขึ้นยิ่งมีกล้ามเนื้อนะคะระบบเผาผลาญก็จะดีแล้วก็ช่วยให้มวลกระดูกแข็งแรง มันก็จะมีท่าออกกำลังกายที่เหมาะนะคะสำหรับสาวๆที่อายุเริ่มมากแล้วเริ่มเข้าสู่วัยทองนะคะออกกำลังกายแรงๆอาจจะไม่เหมาะค่ะ อันที่หนึ่งก็คือ Calm Exercise ค่ะอันนี้จะเป็นการออกกำลังกายเบาๆค่ะเน้นที่การผ่อนคลายเช่นการทำโยคะพิลาทิสการรำมวยจีนการเดินช้าๆหรือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อค่ะอันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นการออกกำลังกายเบาๆนะคะแต่บอกเลยว่าได้เหงื่อเหมือนกันแล้วก็จะช่วยในการลดความเครียดของกล้ามเนื้อด้วยค่ะ แบบที่สองก็คือ resistance exercise ค่ะ อันนี้จะเป็นการออกกำลังกายแบบที่มีแรงต้านนะคะเช่นการยกเวทการดึงยางยืดการทำ body weight training หรือการว่ายน้ำค่ะการออกกำลังกายแบบนี้นะคะจะช่วยกระตุ้น growth hormone แล้วก็เทสโทสเตอโรนค่ะซึ่งฮอร์โมนสองตัวนี้นะคะจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ช่วยในการกระตุ้นการเผาผลาญค่ะ และสามนั่นก็คือ stimulating exercise หรือการทำ cardio exercise ค่ะยังไงซะนะคะการทำ cardio exercise เพื่อให้หัวใจเต้นเร็วมากขึ้นอันนี้ก็ยังมีความสำคัญค่ะแต่สำหรับคนที่ฮอร์โมนเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะอาจจะลดการทำ cardio exercise ลงให้น้อยลงหน่อยเหลือสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งค่ะแล้วก็ไปเน้นที่ calming exercise กับ resistance exercise ค่ะ การออกกำลังกายไม่ได้มีดีแค่ควบคุมน้ำหนักทำให้คุณหุ่นดีสุขภาพตับไตไส้พุงแข็งแรงเท่านั้นแต่สำหรับผู้หญิงแล้วการออกกำลังกายยังมีผลอย่างมากต่อระบบสืบพันธุ์และการหลั่งฮอร์โมนต่างๆแต่ก็ต้องเลือกการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับวัยด้วยนะคะและที่สำคัญก็คือการออกกำลังกายแล้วจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงต้องทำอย่างสม่ำเสมอค่ะต้องมีวินัยในการทำนะคะไม่น้อยไปแล้วก็ไม่มากไปค่ะมากไปไม่ดียังไงนะคะถ้าออกกำลังกายมากไปร่างกายมันก็จะเกิดความเครียดค่ะอันนี้มันจะยิ่งทำให้ฮอร์โมนต่างๆหลั่งไม่เป็นปกติเราจะสังเกตว่าคนที่ออกกำลังกายมากๆหนักๆควบคุมน้ำหนักอย่างมากหรือคนที่เป็นนักกีฬาอาชีพประจำเดือนมักจะมาไม่ปกติค่ะและที่สำคัญก็คือสุขภาพที่แข็งแรง ช่วงล่างแข็งแรงช่วยให้เกมรักมีความสุขค่ะหากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงน้องสาวแข็งแรงแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย